สวัสดีค่ะ มาถึงตอนที่สองนะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่เมื่อมีใครไม่สบายเราต้องการถามด้วยความเป็นห่วง เราจะถามว่าอะไรได้บ้าง เรามาฟังกันดูนะคะ อ๋อ ก่อนที่จะมาฟังกันนะคะ มีเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ ง่ายๆก็คือ ทุกวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับฝึกภาษาอังกฤษ ห้า นาทีนะคะ ก็อยากให้นักเรียนนะคะ ฟังนะคะว่าธรรมะนะคะ หรือคุณแม่ออกเสียงว่าอย่างไร แล้วก็ลองหัดออกเสียงดูนะคะ แล้วก็มาดูความหมายนะคะ เราก็จะได้ทั้งการฟังและการพูดนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ
Hi, Mom. How are you doing?
ฟังซ้ำอีกครั้งค่ะ
Hi, Mom. How are you doing?
ความหมายก็คือ สวัสดีครับแม่ สบายดีไหมครับ
Not so well. I have a cold.
เดี๋ยวมาฟังธรรมะพูดอีกครั้งนะคะ
Not so well. I have a cold.
แม่ก็เลยตอบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม่เป็นหวัดน่ะ ดังนั้นพอเราทราบแล้วว่าเขาไม่สบาย เราจะตอบว่ายังไงไปฟังกันนะคะ
Oh, I'm sorry to hear that.
ประโยคนี้แปลว่า โอ้ ผมเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น
Have you tried taking anything for it?
Have you tried taking anything for it? ก็คือแม่ทานยาอะไรหรือยัง
Yes, I did. Don't worry about me. I get better soon.
Yes, I did. Don't worry about me. ไม่ต้องห่วงแม่หรอก I get better soon. เดี๋ยวแม่ก็ดีขึ้น
Take good care of yourself, Mom.
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ นี่ก็คือเป็นการบอกนะคะ ให้เพื่อนเราหรือใครก็ตามที่เราเป็นห่วงให้ดูแลตัวเอง
I'm going to school now. See you in the evening.
I'm going to school now ก็คือผมไปเรียนก่อนนะครับ See you in the evening ก็คือแล้วเจอกันตอนเย็นครับ
Well, be sure to take good care of yourself.
Well, be sure to take good care of yourself. แปลว่าคุณต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ค่ะสำหรับภาษาอังกฤษวันละ ห้า นาทีนะคะ ให้นักเรียนฝึกพูดเนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ธรรมะพลิมเพลาและคุณแม่ของธรรมะและพิมเพลาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ